ทุกๆวัน มีสิ่งใหม่ๆผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่จะมีสักกี่อย่าง ที่ผ่านเข้ามาเพื่อชีวิตที่ดีกว่า มองไปในอนาคตอันยิ่งใหญ่ เปิดใจให้ตัวเอง เริ่มต้นด้วยหนึ่งก้าวเล็กๆอดีต ไม่สำคัญว่าเราเป็นใคร สำคัญที่ว่าวันนี้เราต้องการเป็นใคร เดินไปตามเส้นทางของคุณ บางคนอาจจะหัวเราะ แต่อย่ายอมแพ้ เมื่อไม่ล้มเลิก ก็ไม่มีคำว่าล้มเหลว ไม่ว่าความฝันคุณจะเป็นอะไร ตั้งเป้าหมายที่จะไปให้ถึง แล้วคุณ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆยื่นมือของคุณออกมา หยิบยื่นโอกาสให้คนที่คุณรัก เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เปิดพลังที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ที่นี่ ทุกช่วงเวลาคือความสำเร็จของชีวิต นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า